สหรัฐและนาโต้เหวอปูตินจะใช้อาวุธหนักหากถูกรุกรานดินแดนใหม่รัสเซียผวาถึงโปแลนด์และโรมาเนียหวั่นถูกไฮเปอร์โซนิกถล่ม จากกรณีที่สำนักข่าวทัสของรัสเซียอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นซึ่งระบุว่าประชาชนในแคว้นโดเนตสก์ออกมาใช้สิทธิ์ลงประชามติ 23.6% ในวันศุกร์ขณะที่สำนักข่าวอินเตอร์แฟกรายงานว่าซาปอริเซียและเคอร์ซอนมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ราวๆ 20.5% และ 15% ตามลำดับทางการรัสเซียยังได้มีการเปิดหน่วยเลือกตั้งในกรุงมอสโกเพื่อให้พลเมืองจาก4แคว้นยูเครนที่ปัจจุบันเข้าไปอาศัยอยู่ในรัสเซียได้ร่วมลงคะแนนด้วยในขณะที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่ยูเครนเปิดเผยว่าประชาชนซึ่งอาศัยอยู่ในเขตยึดครองถูกห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกพื้นที่จนกว่าการลงประชามติ 4 วันจะเสร็จสิ้นและยังมีกลุ่มติดอาวุธตระเวนไปตามบ้านเรือนเพื่อข่มขู่ให้คนออกไปลงคะแนนขณะที่พนักงานองค์กรต่างๆก็โดนขู่ไล่ออกหากไม่ให้ความร่วมมือ ต่อมาวันที่ 24 กันยายน 2565 ทางด้านของ Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีการทำประชามติแยกเอกราชจากยูเครนอ้างอิงจาก RT News และสื่ออิสระท้องถิ่นรัสเซียโดยมีเนื้อหาบางส่วนระบุว่า ปี 2014 ชาติ 3 อเมริกัน อังกฤษ อิสราเอล ได้มีการระดมจัดตั้งสนับสนุนทุนและอาวุธหนักให้กับกองพันทหารรับจ้างอาชอฟตั้งฐานทัพสาขานาโต้ที่เมืองท่ามาริโอโปลรับคำสั่งบัญชาการจากฐานทัพนาโต้ใหญ่ในเยอรมนีที่มีทหารอเมริกันประจำการ 34,000 นายและเตรียมที่จะมีการติดตั้งฐานยิงขีปนาวุธพิสัยกลางติดหัวรบนิวเคลียร์บริเวณภูมิภาคดอนบาสจ่อประตูบ้านของกรุงมอสโกรัสเซียละเมิดข้อตกลงกรุงมินสก์ในปี 1990 ว่านาโต้จะไม่ขยายฐานทัพเพิ่มในชาติอดีตสหภาพโซเวียตและพื้นที่ดอนบาสจะเป็นพื้นที่ปลอดทหารเพื่อความมั่นคงของรัสเซียเมื่อนาโต้ไปที่ไหนที่นั่นก็เละชาวสลาฟถูกปกครองแบบกดขี่รังแกเพื่อกดดันไล่ที่ให้อพยพออกไปชาวยิวยูเครนทยอยมาอยู่อาศัยแทนมากขึ้นเรื่อยๆชาวสลาฟท้องถิ่นถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนเสียชีวิตไปกว่า 14,000 ราย เมื่อจนตรอกจึงมีการจับอาวุธตั้งกองกำลังลุกขึ้นสู้แต่เมื่อสู้ไม่ไหวก็ขอร้องให้รัสเซียช่วยเหลือให้คำมั่นว่าจะไม่ยอมให้นาโต้มาตั้งฐานยิงขีปนาวุธในดินแดนพวกตนและจะขับไล่ฐานรับจ้างกองพันอาชอฟออกไปพร้อมกับมีการแยกเอกราชควบรวมแผ่นดินกับสหพันธรัฐรัสเซีย ปี 2014 ถึง 2022 การสู้รบดำเนินมานาน 8 ปี รัสเซียจึงเริ่มปฏิบัติการทางทหารเฟส 1 ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนกองพันอาชอฟนาโต้แตกเละ สามารถที่จะปลดปล่อยดินแดนออกจากยูเครนได้ราว 15% แต่ล้วนเป็นดินแดนขุมทรัพย์ทรัพยากรถึง 2 ใน 3 ของยูเครนที่มั่งคั่งด้วยพลังงาน แร่ธาตุพื้นที่การเกษตร ส่วนพื้นที่เหลือ 85% กลับมีทรัพยากรเหลือน้อยแค่ 1 ใน 3 เท่านั้น ปัจจุบันนี้จึงอยู่ในแผนเฟส 2 คือ จัดลงประชามติจากผู้อาศัยในดินแดนที่จะแยกเอกราชให้เสียงส่วนใหญ่ตัดสินอนาคตตนเอง ในที่สุดสิ่งที่ชาติตะวันตกและ3ชาติ ก็คืออเมริกัน อังกฤษ และอิสราเอล วิตกกังวลก็มาถึงว่าดินแดนที่ต้องการนั้นกำลังจะหลุดมือไปอย่างถาวร โดยเมื่อวันที่ 23 ถึง 27 กันยายน 2022 ทั้ง 4 ดินแดนคือสาธารณรัฐลูฮันสาธารณรัฐโดเนส แคว้นเคอร์ซอน และแคว้นซาโปริเซีย จะมีการจัดการหย่อนบัตรลงประชามติประชาธิปไตย มีชาวบ้านเดินทางมาลงคะแนนกันอย่างคึกคัก ตามคูหาเลือกตั้งต่างๆ โดยมีคณะกรรมการและตัวแทนผู้บริหารแต่ละดินแดนอำนวยการ โดยมีสักขีพยานสังเกตการณ์ต่างชาติจากฝรั่งเศสและสหรัฐ เดินทางผ่านแหลมไครเมียไปยังพื้นที่จัดลงประชามติ ที่มีผู้อยู่อาศัยในดินแดนที่เป็นอิสระตัดสินใจเลือกท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด มีการจับกุมและก็พาไปเฝ้ารากไม้ หน่วยก่อวินาศกรรมของยูเครนได้หลายจุด ที่มีการมุ่งหวังที่จะวางระเบิด ระบบสายส่งไฟฟ้าไปยังสาธารณรัฐไครเมีย วิธีการบุกจับกุมของรัสเซียก็ง่ายๆ ไม่เจรจาให้เสียเวลา ปิดล้อมแล้วยิงจรวดถล่มใส่อาคารที่ผู้ก่อการร้ายหลบซ่อนให้พังยับ เดี๋ยวก็ยอมมอบตัวเอง สอดรับกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย ได้มีการประกาศระดมกำลังพลบางส่วน 300,000 นาย คิดเป็น 1.1% ของกำลังพลสำรองรัสเซียทั้งหมด 25 ล้านคน ซึ่งการระดมพลบางส่วนนี้ถือว่าอย่างน้อยมาก เพื่อทำการเสริมกำลังรบทหารหลัก 1.1 ล้านนายที่ประจำการในประเทศอยู่แล้ว โดยทั้งหมดจะใช้การรักษาเขตแดนใหม่ของรัสเซียราว 1,000 กิโลเมตร ที่เส้นเขตแดนจะขยายพื้นที่ออกมา เมื่อการลงประชามติแยกเอกราชแล้วเสร็จ รัฐบาลกลางรัสเซียก็จะมีการรับรองและก็จะกลายเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของสหพันธรัฐรัสเซียตามกฎหมายรัฐธรรมนูญกำลังทางความมั่นคงหน่วยราชการจะตามมามากมาย รัสเซียก็จะมีความชอบธรรมที่จะใช้อาวุธร้ายแรงเพื่อปกป้องพลเมือง ดินแดนและก็ผลประโยชน์ของชาติตนเอง ส่วนสาธารณรัฐลูฮันระบุว่าหากสี่แคว้นที่มีการจัดลงประชามติถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ของรัสเซีย หากถูกโจมตีจะทำให้รัสเซียสามารถโต้กลับได้อย่างเต็มกำลัง นายดมิทรี เมดเวเดฟ ประธานสภาความมั่นคงรัสเซียระบุว่าการรุกล้ำดินแดนของรัสเซียนับเป็นอาชญากรรม และจะเป็นการเปิดทางให้สามารถใช้กำลังทั้งหมดที่มีเพื่อป้องกันตนเอง นั่นหมายถึงรัสเซียจะกลายเป็นฝ่ายรุกคืบ ส่วนสหรัฐและบริวารจะกลายเป็นฝ่ายตั้งรับ ถ้าสหรัฐอังกฤษและนาโต้เปิดหน้ารุกรานดินแดนขยายใหม่ รัสเซียก็พร้อมที่จะสวนกลับด้วย Tactical Nuke ขนาดเล็ก แต่ถ้ายังไม่เข็ดหลาบ ดินแดนในย่านโปแลนด์ โรมาเนีย รัฐย่านบอลติกที่นาโต้ตั้งฐานทัพคอยส่งอาวุธก็คงจะไม่รอดจากอาวุธไฮเปอร์โซนิก ขีปนาวุธพิสัยกลางจากฐานยิงบนบกและเรือดำน้ำ แต่รัสเซียคงยังไม่ติดหัวรบนิวเคลียร์เพราะแค่สั่งสอนเบาๆเท่านั้น
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด 260 กรัม ราคา 239 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ 5 กล่องแถม 1 กล่องทันทีในราคาเพียง 1,090 บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ 021146663 รีบโทรมาเลยนะคะ